ในสดุดีบทที่130สดุดีบทที่120จนถึงบทที่134เป็นหมวดของบทเพลงแห่ขึ้นซึ่งคนอิสราเอลใช้ร้องเพลงเหล่านี้ระหว่างทางที่เดินทางไปนมัสการพระเจ้าในเยรูซาเล็มในแต่ละปี ในบทที่130เป็นบทเพลงสารภาพบาป เหมือนกับในบทที่6สดุดีบทที่6ก็เป็นคำสารภาพบาป โดยที่ผู้เขียนสดุดีบทนี้หรือผู้อธิษฐานเนี่ย ไว้วางใจในพระเจ้าเขาสำนึกบาปแล้วเขา ไว้วางใจว่าโดยพระเมตตาของพระเจ้าเขาจะได้รับการอภัยเขาจึงทูลขอพระเมตตาของพระเจ้าต่อความผิดบาปของเขา แล้วก็ หลังจากพูดไปสารภาพบาปใน4ข้อแรกข้อที่5ถึง6เขาก็หันมาพูดกับที่ประชุมถึงความหวังว่าพระเจ้าจะทรงไถ่ เขาทั้งหลาย แล้วก็ใน2ข้อสุดท้ายข้อที่7ถึง8ก็พูดถึงว่า เชิญชวนให้ที่ประชุมเนี่ยดังนั้นพวกเรามาวางใจในพระเจ้ากันเถอะข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์จากที่ลึก ข้าแต่องค์เจ้านายขอทรงฟังเสียงของข้าพระองค์ขอทรงเงียบพระกันฟังเสียงวิงวอนของข้าพระองค์ เขาอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ผม ร้องทูลพระองค์จากที่ลึก ที่ลึกเนี่ยหมายถึงความยากลำบาก ความทุกข์ความยากลำบากต่างๆมากเหลือเกินจมอยู่ในความยากลำบากข้าพระองค์จมอยู่ใน ที่นั่นเนี่ย ก็คือหมายถึงว่ามีความทุกข์มากเหลือเกินจนจมมัน <laughs> ลึกเหลือเกินแล้วมันจมอยู่ในความทุกข์เนี่ยลึกเหลือเกิน ผู้อธิษฐานอธิษฐานว่าเขาเนี่ยกำลังพบกับความทุกข์ระทมเหลือเกินขอพระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเขาขอทรงสดับฟังเสียงร้องทูล ซึ่งในข้อที่3ก็เฉลยบอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ถ้าพระองค์จะทรงบันทึกความชั่วไว้ ผู้ใดจะยืนอยู่ได้ หมายถึงว่าบันทึกความชั่วก็คือว่าข้าแต่พระเจ้าถ้าพระองค์จะถือโทษเนี่ย หรือพระองค์จะเก็บความผิดเอาไว้เนี่ย ใครจะรอดได้ มีใครจะไม่มีความผิดทุกคนล้วนมีความผิดความหมายก็คือว่าไม่ใช่บอกว่าใครๆก็ผิดกันทั้งนั้นไม่ใช่นะหมายถึงว่ามนุษย์ทั้งหลายล้วนมีความผิดข้าพระองค์ก็เช่นกันข้าพระองค์ผิดบาปต่อพระองค์นี่เป็นคำสารภาพบาปนะครับบางคนใช้ก็แต่พระเจ้าใครๆก็ผิดทั้งนั้นนะผมก็ธรรมดาไม่ใช่อย่างนั้นนะความหมายคือว่า โอ้ ไม่มีใคร ดีพร้อมในสายพระเนตรของพระเจ้าทุกคนชั่วช้าเหมือนกันหมดข้าพระองค์เองก็เป็นคนชั่วเช่นนั้นด้วย ในข้อที่4บอกว่าแต่พระองค์อภัยเพื่อคนจะยำเกรงพระองค์ ใช่มนุษย์ทุกคนล้วนแต่ ทำผิดทำบาปรวมทั้งข้าพระองค์ด้วยแต่พระองค์เปี่ยมด้วยเมตตาพระองค์ให้อภัย ข้อนี้ ลึกซึ้งมากบอกว่า พระองค์มีการอภัยเพื่อคนจะยำเกรงพระองค์สังเกต ไม่ใช่อภัยเพื่อคนจะได้ทำบาปได้ตามสบายตามใจชอบไม่ใช่แต่มีการอภัย เพื่อคนจะยำเกรงพระองค์ การอภัยเป็นพระลักษณะของพระเจ้า เป็น บุคลิกของพระเจ้าพระองค์เป็นผู้ที่ ชอบให้อภัย ในอพยพบทที่34ข้อที่ 6-7 พระเจ้า พูดถึงพระองค์เองบอกว่าพระยาเวห์ เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระกรุณาและมีพระคุณทรงกริ้วช้าทรงบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริง และทรงสำแดงความรักมั่นคงจนถึงพันพันชั่วอายุผู้ให้อภัยการล่วงละเมิดการทรยศและบาป นี่คือพระลักษณะของพระเจ้า และผู้เขียนพระคำสดุดีตอนนี้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นเช่นนั้นและข้าพระองค์มาขอเมตตาจากพระองค์ แล้วเขาบอกว่า พระองค์ให้อภัยเพื่ออะไรเพื่อคนจะยำเกรงพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าเป็นเช่นไร คนที่ได้รับการอภัยอย่างแท้จริงการสะท้อนของเขาออกมาจะเป็นความยำเกรงพระเจ้า มันเป็นเรื่องประหลาดนะคือมนุษย์ทั่วไปคิดทั่วไปคิดแบบ1 บวก 1ได้2เนี่ยจะไม่เข้าใจ คือเราจะคิดอย่างนี้คือว่าถ้า เราทำผิดกี่ครั้งกี่ครั้งพ่อก็ให้อภัยทุกครั้งเลย ลูกคนนั้นมันจะเหลิงแล้วมันก็จะทำบาปเยอะๆ อันนี้มันเป็นแบบมนุษย์แต่ปรากฏว่าในทางของพระเจ้าเนี่ย คนเหล่านั้นที่ได้รับการอภัยจากพระเจ้าอย่างแท้จริงคนเหล่านั้นที่รับรู้ถึงการอภัยจากพระเจ้าอย่างแท้จริง สิ่งที่สะท้อนออกมาจะเป็นความยำเกรงพระเจ้า วันนี้เนี่ยหากเราผิดพลาดพลั้งบาป ผมชวนเรารับพระเมตตาจากพระเจ้ารับการอภัยอย่างแท้จริงจากพระเจ้าเข้ามาหาพระเจ้าสารภาพบาปต่อพระองค์แล้ว เชื่อมั่นอย่างไม่สงสัยอย่างแท้จริงเลยว่าพระเจ้าทรงอภัยบาปนั้นอย่างสิ้นเชิงให้กับเราแล้ว แล้วปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้น ความยำเกรงพระเจ้าไม่อยากทำบาปนั้นจะเพิ่มทวีมากขึ้น มันแปลก <laughs> คือถ้าคิดแบบทั่วๆไปเนาะอย่างเงี้ย ลูกทำผิดกี่ครั้งกี่ครั้งพ่อก็ยกโทษพ่อก็ยกโทษมีแนวโน้มไอ้ลูกคนเนี้ยมันจะได้ใจมันยิ่งจะทำผิดเยอะขึ้นอันนั้นเป็นแบบมนุษย์เนาะแต่ว่า เมื่อท่านทำบาปแล้วท่านเข้ามาหาพระเจ้าขอพระเมตตาจากพระเจ้าแล้วเชื่ออย่างแท้จริง รับเอาพระเมตตาอย่างพระเจ้าจากพระเจ้าแล้วก็เชื่ออย่างแท้จริงว่าบาปของท่านรับการอภัยแล้วหมดจดแล้วบาปนั้นถูกลบไปแล้วสะอาดแล้ว ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นท่านจะไม่อยากจะทำบาปนั้นแล้วก็ความยำเกรงพระเจ้าโดยเฉพาะในเรื่องบาปนั้นเนี่ยจะทวีมากขึ้น ก็เลยบอกว่าข้อนี้ลึกซึ้ง ใน บทที่130ข้อที่5บอกว่าข้าพเจ้าคอยพระยาเวห์จิตใจข้าพเจ้าคอยอยู่และข้าพเจ้าหวังในพระวจนะของพระองค์จิตใจข้าพระองค์คอยองค์เจ้านายยิ่งกว่าคอย ยามในเวลารุ่งเช้า เหมือนบทเพลงหนึ่งว่าจิตใจของข้าเฝ้าคอยพระเจ้า ยิ่งกว่าคนยามคอยเวลาเช้าตรู่ เขาบอกว่าโอ้ฉันรอคอยพระเจ้าคอยพระเจ้ายิ่งกว่าคนยามคอยเวลาเช้า ก็คือถ้าไปถามยามกะดึกเนี่ยสิ่งใดที่เขาปรารถนาที่สุดคือเมื่อไหร่มันจะ6 โมงเช้าถ้าจะได้กลับบ้าน ก็พระองค์คอยพระเจ้าฉะนั้นเขาปรารถนาคนที่ทำงานกลางคืนที่กำลังยากแล้วก็ลำบากนั้นปรารถนาเหลือเกินที่จะ พบกับเวลาเช้าชี้ให้เห็นถึงว่าเขาเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกอ้างว้างมันมืดเขาต้องเป็นคนยามเฝ้าอยู่คนเดียวไม่มีใครมาเฝ้าด้วยกำลังโดดเดี่ยวกำลัง อ้างว้างแล้วก็รู้สึกว่า เวลาเนี่ยมันช่างยาวนานเหลือเกินไม่รู้ท่านกำลังรู้สึกอย่างนี้ไหม เนาะเวลาแห่งความสุขมันแป๊บเดียวเนาะ มันสุขปาร์ตี้อะไรแป๊บเดียวหมดเวลาละนะแต่เวลาทุกข์เนี่ยโอ้ผ่านไปยาวนานเหลือเกินแล้วคนยามก็รู้สึกอย่างนั้นแหละคนยามที่เฝ้ารอเวลาเช้าเมื่อไหร่จะเช้าดี ดูกี่ทีกี่ทีก็ตีสามอยู่นั่นแหละตีสามไม่ตีสี่สักทีนะนานเหลือเกินวันนี้ท่านอาจจะเป็นอย่างนั้น จิตใจ เหล่านั้นที่รอคอยพระเจ้าให้รอคอยอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะ ท่ามกลางความโดดเดี่ยวอ้างว้างของเราฉันรอคอยอะไรรอคอยพระเมตตาจากพระเจ้า และท่านจะพบกับพระเมตตาจากพระเจ้าอย่างแน่นอน ในข้อที่7บอกว่าอิสราเอลจงหวังใจในพระเจ้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมเราถึงหวังใจในพระเจ้าเพราะพระองค์มีความรักมั่นคง และมีการไถ่อย่างสมบูรณ์ พระองค์ทรงไถ่อิสราเอลออกจากความชั่วทั้งสิ้นของเขาดังนั้นจงหวังใจในพระเจ้าเมื่อกี้พี่มนตรีบอกว่าเราต้องมีความหวังใช่ไหมความหวังในพระเจ้าใช่ ทำไมเราถึงหวังในพระเจ้า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระองค์เนี่ย นิสัยอย่างเงี้ยเรารู้เลยเต็มไปด้วยความรักมั่นคงและทรงช่วยไถ่อย่างสมบูรณ์ ช่วยเรา ท่ามกลางจากความชั่วทั้งสิ้นของเราเรานิสัยไม่ดีแต่โดยพระเมตตาของพระเจ้าพระเจ้ายังคงช่วยเราอย่างแน่นอน วันนี้ท่านอาจจะพบกับปัญหาต่างๆเพราะเหตุอาจจะเพราะว่าความบาปความผิดหรือสิ่งชั่วร้ายที่ท่านทำแล้วก็ติดกับแล้วก็ เจอสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตในครอบครัว การไม่เชื่อฟังการดื้อดึงของท่านจะเลยทำให้ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ จงหวังในพระเจ้า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระองค์มีความรักมั่นคง พระองค์ทรงไถ่อิสราเอลจากความชั่ว ทั้งสิ้นของเขาฉันใดท่ามกลางความนิสัยไม่ดีของเรา ความรักมั่นคงของพระเจ้ายังมีมากพอสำหรับเราและพระองค์จะทรงเมตตาเราอย่างแน่นอนจงหวังใจในพระเจ้ารอพระองค์เหมือนคนยามที่รอเมื่อไหร่จะเช้า แล้วก็ไม่รู้คนยามเขารู้หรือเปล่าก็คือว่ามีความจริงอันหนึ่งที่เขาต้องรู้ยามทุกคนต้องรู้คือเวลาเช้าจะมาอย่างแน่นอน